เมื่อเรามีทุกข์ หรือกำลังเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต หากเราท่านมีความอดทน เราก็จะเข้มแข็งพอ และมีความสามารถพอที่จะเปลี่ยนจากเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นเรื่องดีๆได้ ท้ายที่สุดเราก็จะพบกับความสุขของชีวิต ฉะนั้นจึงไม่ควรย่อท้อ ท้อแท้ หมดกำลังใจ หรือล้มเลิกความตั้งใจ ขอให้มีความอดทน มานะ พยายาม และต่อสู้ไปให้ถึงที่สุดครับ ต้นไม้และต้นหญ้า บางเบากว่าชีวิตมนุษย์มากมายนัก แต่มันก็ยังอุตส่าห์สู้เบียดเสียด แทรกกิ่งใบจากหินผา แล้วเราจะไม่ต่อสู้กับตัวเอง เฉกเช่นต้นไม้ ต้นหญ้า ต้นเล็กๆ ที่เบียดเสียด แทรกตัวเองออกจากซอกแตกของร่องหินอย่างนั้นหรือ จงพยายามที่จะอยู่รอด และดิ้นรนเพื่อตนเอง หรือเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และเพื่อความไม่ทุกข์ อันเป็นเป้าหมายของการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขครับ การเลือกเกิดไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ หากเราตั้งมั่นที่จะทำ มนุษย์เลือกที่จะเกิดบนความพร้อมทุกสิ่งไม่ได้ แต่มนุษย์เลือกที่จะเกิด และมนุษย์เลือกที่จะเป็นในสิ่งที่ต้องการได้ด้วยตนเอง นักปราชญ์ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตเป็นตำราเล่มใหญ่ที่สุด หนาที่สุด มีชีวิตสั้นที่สุด และน่าประทับใจที่สุด อีกทั้งดูคล้ายๆจะอ่านง่าย แต่จริงๆแล้วกลับเป็นตำราที่เข้าใจได้ยากที่สุด และน่าประทับใจที่สุดเช่นกันครับ ชีวิตคนเรานั้นเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ ชีวิตของคนหลายคนอาจจะมีชีวิตที่เกิดมาบนความไม่พร้อม แต่หากรู้จักใช้ชีวิตแบบมีความพร้อม คือขยันหมั่นเพียร ก็จะสามารถผลักดันตนเอง ให้เดินไปในทางที่จะนำชีวิตสู่ความก้าวหน้า มีความสุข และประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดได้ ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ไม่มีอะไรน่าเสียใจเลยสักนิด กับชีวิตเมื่อวานนี้ ไม่มีอะไรน่ากังวลใจเลยสักนิด แต่กับชีวิตที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้จะมีแต่ความทุกข์ใจ หากเราไม่คิดจะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองในวันนี้ และจะมีแต่ความเศร้าใจ หากไม่เปลี่ยนแปลงตนเองตั้งแต่วันนี้ จงจัดการกับปัจจุบันให้ดีไว้เถิด แล้วอนาคตก็ปล่อยให้มันดูแลตัวของมันเอง ไม่ประมาท เพราะความแตกต่างระหว่างผู้แพ้กับผู้ชนะ คือผู้ชนะจะใช้เวลาที่มีอยู่เสมือนกับว่ามันเป็นวันสุดท้ายของชีวิต โดยไม่ประมาท ไม่ใส่ใจกับอดีต และไม่ได้มุ่งหวังเวลาในอนาคต แต่ผู้แพ้นั้นมัวแต่ยึดติด วนเวียน เพ้อฝันกับความคิดว่าสักวันหนึ่งฉันจะเป็น และเป็นอยู่อย่างประมาท ซ้ำยังมัวแต่พะว้าพะวงกับอนาคต อาลัยอาวรณ์กับอดีต โดยไม่ได้ลงมือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เกิดขึ้น ดังนั้นจงอย่าเสียเวลาแม้แต่เพียงนิด และอย่าเสียเวลากับความประมาทในชีวิตอีกเลย เปรียบดังพุทธภาษิตที่เขียนไว้ว่า ใครประมาทก็ช่างเขา เราอย่าประมาท ใครจะหลับไหลก็ช่างเขา เราอย่าหลับไหล จงตื่นตัวและจงก้าวไปข้างหน้า ประดุจม้าฝีเท้าดี วิ่งขึ้นหน้าม้าฝีเท้าเลวฉันนั้น ภาษิตนี้เป็นภาษิตเตือนใจมิให้เราท่านเกิดความประมาท และมุ่งมั่นในการนำชีวิตของตนเองสู่ความสำเร็จ ดังนั้นให้เราทบทวนชีวิตของตนเองที่ได้ดำเนินมาตลอดวัน ว่ามีสิ่งใดที่ยังต้องแก้ไข หรือปรับปรุงมากน้อยประการใด ความพ่ายแพ้ ความพ่ายแพ้และอุปสรรคอาจบั่นทอนกำลังใจไปบ้าง แต่ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะพบกับความสำเร็จ โดยไม่เคยพ่ายแพ้ และไม่เคยพบกับอุปสรรคมาก่อน อุปสรรคจะเล็กน้อยหรือจะใหญ่โตสักเพียงใด ขึ้นอยู่กับจิตใจนั้นจะคิดว่าเรื่องมันใหญ่ หรือจะคิดว่าเรื่องมันเล็ก ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ปัญหาและอุปสรรคย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ แต่หากเราไม่ท้อแท้หรือยอมแพ้ เราท่านก็จะมีโอกาสกลับมาประสบความสำเร็จได้ใหม่อย่างแน่นอนครับ เวลาที่เราเจอปัญหาหนักๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว อกหัก ลูกติดยา สามีนอกใจ ภรรยามีชู้ ความเจ็บไข้ได้ป่วย ปัญหาทางเศรษฐกิจ ไม่มีเงินใช้ ตกงาน ความกดดันจากงาน ภาระมากเกินกำลัง ปัญหาหลายๆด้าน หลายๆประการที่ลุมเล้าต่างๆนานา แล้วเราจะทำอย่างไรเล่า เมื่อเราต้องเผชิญกับมัน มีข้อคิดหลายอย่างที่อยากจะแนะนำให้ลองพิจารณา แล้วมาปรับคิด ปรับใช้ให้ตรงกับสถานการณ์ของเรา หนึ่ง รับมือกับปัญหา อย่าเพิ่งหนีกับปัญหา เพราะเราอาจจะทิ้งปัญหาของเราให้คนอื่นรับแทน ลำบากแทน อย่าเพิ่งไปฆ่าตัวตาย กล้าเผชิญหน้ากับมัน ลองปรึกษาผู้ที่ไว้ใจได้ และมีความรู้ เชื่อถือได้ อย่างน้อยเราก็จะได้ระบาย ได้คนช่วยคิด เวลาจะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลาย ปัญหาหนักที่เจอ ยังไงมันก็เปลี่ยนแปลงได้ และถ้าหากมันยังไม่จบ อย่างน้อยเวลาก็ทำให้เรามีสติตั้งรับกับปัญหานั้นๆได้ทัน คิดหาหนทางแก้ไขได้ทัน หรือปลงกับมันได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ สอง มองคนอื่นที่เขาหนักหนาสาหัสกว่าเรา ที่เขาแย่กว่าเรา เช่น คนพิการตาบอด เขายังไปทำมาหากิน เลี้ยงชีพตัวเองทุกวัน จะเดินก็ยังลำบาก ต้องขึ้นรถลงเรือ ต้องระวังคนมาขโมยทรัพย์สิน หรือคนจนๆที่ต้องอดมื้อกินมื้อ ทำงานหนักแบกหาม เขาได้นอนวันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมง แล้วกลับมาดูตัวเราว่า เรายังมี ยังเหลืออะไร และยังทำอะไรได้บ้าง เรามีข้าวกินทุกมื้อไหม เรามีที่ซุกหัวนอนหรือเปล่า เราแขนขายังดีหรือเปล่า และเรายังมีแรงลุกขึ้นมาทำอะไรได้ตั้งมากมายใช่ไหม อย่าซ้ำเติมตัวเอง อย่าเศร้านาน ทุกคนล้มได้ แพ้ได้ แต่คนลุกได้เร็วจะได้เปรียบ คนที่หายเจ็บก่อน เจ็บน้อยกว่า จะกลับมาใช้ชีวิตให้มีความสุขได้ก่อน ลองเลือกเอาว่าอยากได้ชีวิตแบบไหนครับ สาม หัดพูดขอบคุณกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ใครทำอะไรให้ แม้แต่เป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็หัดขอบคุณ เช่น รปภ.ช่วยเข็นรถ ในที่จอดรถให้เรา คุณแม่ปอกผลไม้ให้เรากิน ใครที่เอื้อเฟื้อเรา ช่วยเหลือเรา หรือเรื่องหนักหนาสาหัสที่มันเกิดขึ้น เราก็ลองคิด กลับหามุมมาขอบคุณกับเหตุการณ์นั้นๆ เช่น คนใกล้ชิดตาย ก็บอกตัวเองว่า ทุกคนต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ วันหนึ่งก็ต้องถึงตาของเราบ้าง แล้วเราใช้ชีวิตที่ยังเหลืออยู่อย่างคนรู้คิด อย่างมีความสุข และเป็นประโยชน์ให้กับตัวเอง หรือส่วนรวม หรือยังมีอะไรที่เราอยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำบ้าง อะไรที่จะพัฒนาศักยภาพของเราให้เติบโตทางด้านความคิด ทางด้านจิตวิญญาณ พัฒนาสติให้มาก ระลึกให้ทัน อย่ารับสิ่งไม่ดีมาเป็นอารมณ์ มันเป็นบาปแก่ตัวเราเอง เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา เราไปเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ แต่วิธีคิด วิธีรับมือ ทำให้เราทุกข์น้อยลง ปล่อยวางมากขึ้น อย่าไปยึดถือ พลิกสถานการณ์ร้ายๆ ให้เป็นบทเรียน ขอบคุณทุกๆเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตครับ สี่ หมั่นทำความดี สร้างกุศลให้เจริญงอกงาม และรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้คงอยู่ และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ละบาปทั้งปวง ไม่ทำบาปเพิ่ม แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ซึ่งก็คือการหมั่นทำความดี ละความชั่ว ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจให้สะอาด บริสุทธิ์ สงบ ร่มเย็น พัฒนากุศลให้เจริญงอกงาม ทำบุญทำทาน ความหมายที่บริสุทธิ์นั้นก็คือ เจตนาของผู้ให้ อยากจะให้ด้วยตนเอง มิได้ถูกบังคับ ร้องขอ และทรัพย์สิ่งของที่จะให้ ก็ต้องหามาด้วยความสุจริต วัตถุประสงค์ของการทำก็เพื่อลดความโลภ เสียสละ ละวาง ไม่ใช่เพื่อต้องการสวรรค์วิมาน หรือผลตอบแทนใดๆจากบุญนั้น